Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ กิจกรรมนินจาบุกรุก อาชีพนินจา มีเงื่อนไขอะไร ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในช่อง A F E W Channel กับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอาชีพใหม่ นั่นก็คืออาชีพนินจา มีเงื่อนไขอะไร และได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้าง ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมนินจาบุกรุก จะเป็นกิจกรรมเปิดตัวอาชีพใหม่ ก็คืออาชีพนินจา การที่เราจะเล่นอาชีพนี้ได้ จะต้องมีม้วนเข้าสู่โลกนินจา จะรับได้สองวิธี นั่นก็คือ หนึ่ง บัญชีของเราจะต้องมีตัวละครเลเวลร้อยขึ้นไป จะได้ม้วนเข้าสู่โลกนินจาฟรี หรือ สอง สำหรับใครที่ไม่อยากรอ สามารถเติมซื้อได้ในราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท สิ่งที่จะได้รับจากการสร้างตัวละครนินจา ก็คือปานรำ critical จะเพิ่ม damage critical ห้าเปอร์เซ็นต์ จะใช้ได้กับทุกตัวละครในบัญชีเรา อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเติมให้ดูว่าเติมไปแล้วจะได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็เติมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ม้วนเข้าสู่โลกนินจามา และกดใช้งานม้วนเข้าสู่โลกนินจาได้เลย เดี๋ยวเราจะไปลองสร้างตัวละครนินจากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาที่หน้าสร้างตัวละครและอาชีพนินจาได้เลย พอสร้างตัวละครแล้ว อันนี้ก็คือการเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดนะครับ บัตรอะไรที่เคยเติมไปแล้วในตัวก่อน ก็จะไม่สามารถใช้งานได้เลย อันนี้ก็คือเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดไล่ทำ quest ใหม่ตั้งแต่เลเวลหนึ่ง แต่จะพิเศษกว่าอาชีพอื่น ก็คือมี buff เติบโตอย่างรวดเร็ว อันนี้เราก็กดรับได้เลย buff นี้จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี พลังโจมตี และพลังป้องกันเพิ่มขึ้น จะทำให้เราเก็บเลเวลอาชีพนินจาได้ไวมากๆ เพราะ buff นี้จะคูณ อี เอ็กซ์ พี ให้สูงสุดถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลากิจกรรมเท่านั้น โดยการคูณ อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ด้านล่างสุด คือความล้ำเลิศเลเวล สิบสอง อี เอ็กซ์ พี จากการกำจัด monster บวก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนเกี่ยวกับ buff กิจกรรม กิจกรรมนินจาบุกรุก มีแต่นินจาเท่านั้นที่ผูกไว้ได้ และบัญชีเดียวสามารถผูกได้ครั้งเดียวเท่านั้น ตัวละครนินจาจะได้รับ buff กิจกรรมทันทีเมื่อผูกไว้กับกิจกรรม และ buff กิจกรรมจะมีผลต่อเนื่องในระหว่างกิจกรรม buff กิจกรรมจะแบ่งเป็นหลายระดับ ซึ่งระดับ buff จะขึ้นอยู่กับระดับกังฟูขีดสุด ระดับเฉลี่ยจากอันดับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ในการจัดอันดับโดยรวม และความแตกต่างกับระดับของตนเอง เมื่อตัวละครในกิจกรรมอัปเกรด จะคำนวณระดับ buff ใหม่ และ refresh เอฟเฟกต์ buff ยิ่งระดับกังฟูขีดสุดสูงเท่าไหร่ เอฟเฟกต์ของ buff ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น และยิ่งระดับกังฟู และยิ่งระดับกังฟูขีดสุด มีความแตกต่างกับระดับของตนเองมากเท่าไหร่ เอฟเฟกต์ของ buff ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ระดับ buff และเอฟเฟกต์เฉพาะมีดังนี้ ความล้ำเลิศเลเวลหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี จากการกำจัดมอนบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยปกติแล้วยิ่งเราเลเวลน้อย อี เอ็กซ์ พี ก็จะคูณให้เยอะ แต่ถ้าเราเลเวลเข้าใกล้ top เซิร์ฟมากเท่าไหร่ ก็จะคูณน้อยลงเท่านั้นครับ ก็จะเวลไวในช่วงแรก ถ้าใครอยากลองเล่นนินจาก็สามารถลองเล่นกันได้นะครับ สำหรับโบนัสรายวัน เราก็จะได้ของอันนี้ด้วย ก็คือยาแสงเหนือ จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยันวาร์ป อันนี้จะสามารถรับได้ในทุกๆวัน และก็จะได้รับส่วนลดแพ็คต่างๆ อันนี้ราคาจะค่อนข้างสูง ไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ โดยแพ็คส่วนลดนี้จะซื้อได้เฉพาะอาชีพนินจาเท่านั้น จะไม่มีผลกับตัวละครอื่นนะครับ ต่อไปเราจะมาดูแต่ละแพ็คกันนะครับ ว่าแต่ละแพ็คเราเติมแล้วเราจะได้อะไรมาบ้าง สำหรับแพ็คแรกนะครับ เราจะได้เป็นฉายาผู้ปราบทั่วล่า สิบห้า วัน โดยที่ฉายานี้จะเพิ่มค่าพลังชีวิต สองร้อย กำลังภายใน สองร้อย และพลังโจมตีวิชา สองเปอร์เซ็นต์ มีกล่องชุดยันคริสตัลแบบ สาม ชิ้น ค้อนธรรมชาติสร้าง อันนี้ไว้ใช้สำหรับกิจกรรมนินจาบุกรุก อันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงอีกที และก็ได้รับเหรียญยุทธภพครับ แพ็คที่สอง เราจะได้แต้มเกียรติยศ ถ้าเป็นเวอร์ชัน พี ซี เราจะเรียกแต้มนี้ว่าค่าความดี จะดูได้ที่หน้าตัวละคร ที่คุณสมบัติ ตรงช่องคำว่าเหรียญ ก็จะมีหลายระดับ ยิ่งเราระดับสูง ก็จะมีความเท่มากยิ่งขึ้น กล่องยันบุษราคัมสุดยอด จะได้รับยันประดับ ชุดป้องกัน และก็จะได้รับยันเสริมพลังบวก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค้อนธรรมชาติสร้าง แพ็คที่สาม ก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงแพนด้า จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับสูง แล้วก็ได้หินอัปเกรดสัตว์วิเศษอีก หนึ่งพัน ก้อน แล้วก็ค้อนธรรมชาติ แพ็คที่สี่ จะได้กล่องชุดประดับเลเวล หนึ่งร้อยแปด จะได้วงแหวนมุกวิญญาณทอง สร้อยแห่งความมืดมน วงแหวนดำวิเศษ และก็จะได้กล่องสมบัติยันบุษราคัมมหาราช เอาไว้อัปเกรดติดบวกเจ็ด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็คที่ห้า จะได้เศษกระทิงเกาะเหล็ก จะเป็นสัตว์ขี่ สิบห้า เศษ โดยเกมนี้ระบบสัตว์ขี่จะเปิดตอนเลเวล หกสิบ หน้าตาของกระทิงเกาะเหล็กก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ และเราก็จะได้หินอัปเกรด สัตว์วิเศษอีก หนึ่งพัน ก้อน แพ็คที่หก จะได้ยันครบสลึง โอกาสสำเร็จในการประดิษฐ์และทดแทนหินครบสลึงเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดีมากสำหรับการยัดหินครบสลึงลงชุดแฟชั่น เราจะได้มาสองก้อน เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ แพ็คที่เจ็ด กล่องสมบัติอาวุธมังกร จะได้อาวุธมังกรขั้นหนึ่งที่สอดคล้องกับอาชีพและฝ่ายเลเวลหนึ่งร้อย และก็จะมีกล่องสมบัติเกราะมังกร จะได้เป็นเสื้อเลเวลหนึ่งร้อย
Wow.
และแพ็คสุดท้ายจะได้ผ้าเสริมพลังเสื้อคลุม เหล็กเสริมพลังอาวุธมายา เอาไว้ตีบวกหรือประดิษฐ์ชุดแฟชั่น ในส่วนของการไต่ยอด เมื่อเลเวลของตัวละครนินจาถึงตามที่กำหนด จะได้รับของเพิ่มเติมหลักๆเลยก็คือเปลวไฟวิเศษ จะไว้ใช้ในกิจกรรมนินจาบุกรุกจุดสุดยอด เพื่อใช้วิญญาณแห่งอาวุธเทพ สำหรับค้อนธรรมชาติก่อนหน้านี้ จะไว้ใช้ในกิจกรรมขีดสุดตรงนี้นั่นเอง จะเป็นบ่ออาวุธเทพ เราสามารถกดใช้ค้อนเพื่อมารับของรางวัลได้ และยังสามารถรับรางวัลได้จากบ่ออาวุธเทพ ดังนี้ ของดีจะอยู่ตรงนี้เลยก็คือสัตว์ขี่หมาป่าทะยาน จะมีโอกาสได้หนึ่งครั้ง ถ้าเป็นเศษจะมีโอกาสได้สูงสุดถึงสิบครั้ง ยันบุษราคัมในตำนาน สำหรับชุดป้องกัน จะทำให้เสริมพลัง สิบเอ็ด ติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุดถึง ห้า ชิ้น อีกเซียนขั้นห้า มีโอกาสได้รับถึง สิบ อัน จะได้สถานะเพิ่มพลังชีวิต พลังป้องกันวิชา พลังโจมตีวิชา ต่อต้านคริติคอล และเพิ่มโอกาสทำ damage เพิ่มขึ้น ต่อมาเป็นตำราลมปราณบรรลุเซียน มีโอกาสได้ ยี่สิบ เล่ม อันนี้ก็จะเป็นถุง combo ระดับสูง จะสุ่มได้ combo ของเคล็ดวิชาระดับสูง และยังมีตำราสกิลอัปเกรดพรสวรรค์ สำหรับการทะลุขึ้นสกิลบรรลุเซียน ต่อมาเป็นกล่องสมบัติตำราอัปเกรดพรสวรรค์ และก็ของอื่นๆ ยิ่งเรามีค้อนธรรมชาติเยอะ ก็จะยิ่งมีโอกาสสุ่มของได้มากขึ้น จะเหมาะสำหรับคนที่เติมเยอะ สำหรับแนวทางและการอัพปาน เดี๋ยวผมขอลองเล่นไปสักพักก่อน และจะมารีวิวให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนินจาบุกรุก อาชีพใหม่นินจา หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีคำถามสามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ